กรีกโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่โฮมเมดนะคะ ใครที่ชอบทานกรีกโยเกิร์ตนะคะ มาทำตามสูตรนี้ได้เลยค่ะ วันนี้แพมก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำกรีกโยเกิร์ตนะคะ แพมนะคะ เป็นคนชอบทานกรีกโยเกิร์ตมากๆเลยนะคะ ก็เลยเฮ้ยทำทานเองน่าจะง่ายกว่านะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ทุกคน ใครที่อยากทำทานเองนะคะ ลองไปกดมาได้เลยนะคะ เครื่องกรองทำกรีกโยเกิร์ตนะคะ บอกเลยนะคะว่าง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกนะคะ แต่ถ้าใครไม่ไม่ชอบรอนานๆนะคะ ก็คือไปซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าได้เลยนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะก็คือทำเองนะคะแล้วเราก็เก็บไปทานได้นะคะ หรือไม่ก็นำไปต่อยอดนะคะ เพื่อสร้างรายได้ก็ได้ด้วยนั่นเองค่ะนี่นะคะ เป็นการทำกรีกโยเกิร์ตที่แบบว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ กว่าจะได้กินนะคะ <laughs> บอกเลยนะคะว่าอร่อยค่ะสูตรนี้นะคะ ซึ่งแพมนะคะก็ใช้นมจืดพาสเจอไรส์นะคะ แล้วก็โยเกิร์ตของโยริดานะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่เคี่ยวเองนะคะ นี่ก็ได้กรีกโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ไปทานเองแล้วค่ะกรีกโยเกิร์ตที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อแน่นๆเนียนๆนะคะ แล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ไม่หวานนะคะ เพราะว่าเรากรองโปรตีนแล้วก็น้ำตาลออกไปแล้วค่ะ